พาน้องจุนมากินหญ้า <laughs> Piano baby piano กินหญ้า ไหนดูสิ หมาหรือควายกินหญ้านี่เป็นตัวลูก Piano baby พาน้องจุนมากินหญ้าครับ น้องจุนกินหญ้า แฟน แซ่บบ่จุน กินหญ้าค่ะ จุนผ้าเลนขี้หินแล้วก็กินหญ้า ระวังนะลูก ดีลาพิวเบเบโลพิวโบโนจุน ยาโดแว Piano piano ก็ piano ก็ piano รูปหล่อกินหญ้า เป็นควายหรือเป็นหมาเนี่ยลูก ไม่สบายใช่ไหมครับ อย่างนี้แหละเขาก็กินหญ้าอย่างนี้แหละ ไปล้างข้างในออก Piano Coco lo so C'è tanto senza le baby น้อยนะลูก กินลูกกิน แดดสวยมากเลยครับ พี่แดงรอได้ยินแต่เสียงพี่แดงเห่าป๊อกป๊อกป๊อกขีดฉาพี่แดงมาแล้วก็ยังเห่าอีก ได้ยินแต่เสียงพี่แดงขนาดไกลนั่นเนี่ย เอาตูดให้ดูได้ไงลูก Piano baby ช้าๆหมูน้อย กินไป โอ้ยมาเอาดากให้เพื่อนเบิ่งมันบ่แมนแล้วลูกเอ้ย ยาหมู baby เขาหล่อ Piano ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนอะ หาย่าไหม สปอกโก no no จวนจวนจวน อุ๊บ อืมให้ได้แม่ อาร์ต เบนี่กว่าอาร์ต no อาร์ต หยุดลูกหยุดอาร์ตหายเดี๋ยวนี้ ตัวไปไว้ด่าเลยมันจะไปนู่น no no <laughs> Andiamo là andiamo เดี๋ยวก่อนนะพาน้องจุนอาร์ตก่อนอาร์ตอาร์ต